มันอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ด้วยเหมือนกัน ปีนี้เราจะแต่งธีมแดงนะทุกคน ปีนี้เราจะใช้ดาวสีขาว แบบอย่างเช่นแบบอยากได้วัวไซส์ใหญ่พิเศษหรือว่าปลาไซส์ใหญ่พิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ลองแบบไลน์มาหาเราได้นะ เดี๋ยวเราจะแบบว่าแพ็คพิเศษให้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Furnation วันนี้นะคะ ต้อนรับบรรยากาศ 25-26 องศาด้วยคลิปคริสต์มาส
On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree.
มันอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ด้วยเหมือนกัน เราก็เลยอยากจะถ่ายเก็บความทรงจำไว้กับเด็กๆว่าเราจะแต่งต้นคริสต์มาสกัน ก็คือสำหรับบ้านเราเนาะเราจะตั้งต้นคริสต์มาสหลัง Thanksgiving ใช่ไหมเราก็ทิ้งให้มันอยู่ไปจนถึงแบบตรุษจีน เพราะฉะนั้นเราจะใส่ใจรายละเอียดในการแบบว่าซื้อของมาจัดมาธีมปีนี้ เป็นสีแดงจ้า ก็คือเราอะได้ไปซื้อของมาที่ห้างเซ็นทรัลเนาะแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนว่าสมมุติถ้าใคร plan เร็วใช่ไหมเราสามารถสั่งของออนไลน์ได้ไงของออนไลน์มันก็อาจจะราคาสูงเอ้ยราคาไม่แพงมากเนาะแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูรีวิวอะออนไลน์มันมักจะมีความแบบว่าเฮ้ยขนาดไม่ได้อย่างที่เราคิดเล็กไปใหญ่ไปหรือบางทีแบบเสียหายระหว่างขนส่งเนาะเพราะหลายอย่างอะส่งตรงมาจากจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขึ้นให้ว่าเราอะซื้อของออนไลน์อะจากร้านไหนที่คุณภาพดีแล้วก็ราคาโอเคเนาะแต่สำหรับใครที่แบบ ถึงเวลาแบบใกล้จะคริสต์มาสแล้วเราก็แบบยังไม่ได้ต้นไม้ก็ยังมีไม่มีของตกแต่งก็ยังไม่มีเราอะแนะนำให้ไปเซ็นทรัลชิดลมนะทุกคนเซ็นทรัลชิดลมเป็นเซ็นทรัลที่ของคริสต์มาสคือครบมากเราจะเปิดวาร์ปไปที่นู่นกันไปกันเปิดวาร์ปมาที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะทุกคนเป็นที่ที่เรามักจะมาซื้อของตกแต่งคริสต์มาสเพราะว่ามันเป็นที่ที่มีของเยอะมากราคามันอาจจะสูงกว่าออนไลน์แต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าเราสามารถเลือกได้แบบคือเห็นของจริงๆว่ามันแบบมีอะไรบ้างขนาดเท่าไหร่แล้วก็วัสดุเป็นยังไงเนาะจริงๆอะราคามันมี range เยอะมากก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวพาเดินเล่นด้วยน่ารักมากเลยที่สำคัญก็คือเด็กๆมาได้ทุกคนเอ็นดูแต่ใส่รถเข็นปิดๆให้เรียบร้อยนะคะแต่ไปดูต้นคริสต์มาสกันถุงเท้ายักษ์อยากให้บ้านมีเตาผิงอ่ะปีนี้เราจะแต่งธีมแดงนะทุกคน ดูสีนี้ดิ โอ้ my god สีนี้พิเศษมากๆอะเท่าไหร่อะ โอ้ยคำนวณงบแป๊บ 235 บาท มันดีแบบมันดีตรงที่มันเห็นของเนาะ มันเห็นของเลยอะแบบ <gasps> กล่องสุดท้ายด้วยปะเนี่ย ถือไว้ก่อน <laughs> ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนนะ จะเอาไหม
เอาดิ
อ๋อพี่ไอมันไม่ได้มีอันสุดท้าย มันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่ไง น่ารักอะอันนี้น่ารัก เอามาซื้อใส่ปีนี้ด้วย เดี๋ยวใส่ปีหน้าด้วย อันนี้สวยอะ เป็นลูกใหญ่ด้วยเหมาะกับต้นเรา 145 บาท มีความตรุษจีนหน่อยๆด้วยไหม น่ารักจัง โห โห ดูอันนี้ดิ
เอาเลย
ไม่ มันคนละธีม หมายถึงคนละสี โห อันนี้คือเลิศมากแม่ มันคนละสีอะ ปีนี้ไม่ได้จัดสีนี้จ้า อันนี้ได้อยู่
เอา
เอาเหรอ เอาไว้ เยอะไปแล้วเนี่ย เราจะซื้ออันที่ไม่ใช่ลูกบอลบ้าง อันนี้เป็นกระดิ่ง กุ้งกิ้ง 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 ป๊าป๊าไม่ให้ซื้อซานต้าเพราะว่าหน้าซานต้าน่ากลัวใช่ไหม <laughs> โอเค นี่เดินไม่ถึงไอ้ตรงดอกไม้นั้นสักทีเนี่ย ไปต่อ จริงๆอยากได้ดอกไม้แบบดอกใหญ่ๆเลย แต่มันดอกหนึ่งแพงมากแบบ500-600กว่าบาทก็เลยไม่เอา <laughs> ทุกคนเราลืมซื้อดาว เราต้องไปหยิบดาวก่อน ก็คือของก็ต้องถือหมาก็ต้องเข็น ลูกฉันต้องได้ดาวสีขาว จริงๆแล้วอันนี้ใช่ปะ ถ้าเกิดว่าเอาไปปักตรงต้นไม้อะมันสวยมากเลย แต่ว่า 395 บาท 1 อัน ไม่สู้อะ ไม่สู้ ปีนี้เราจะใช้ดาวสีขาว เราใช้ดาวสีขาวเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าปีหน้าเราจะได้ไว้จัดธีมสีขาวไม่ต้องซื้อดาวใหม่ทุกปี เลิศเลิศ ทุกคนปีนี้เซ็นทรัลชิดลมก็คือจัดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตามธีมสีก็คือเลือกได้เลยว่าเราอ่ะจะตกแต่งคริสต์มาสต้นคริสต์มาสของเราอ่ะสีอะไรเราก็คือไปที่ซุ้มนั้น ซุ้มสีแดงงี้ ซุ้มสีเงินงี้ ซุ้มสีทองงี้ใช่ปะซุ้มสีแดงก็คือใหญ่สุดอยู่แล้ว ปีนี้เราก็แต่งสีแดงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวจะมาเลือกของตรงซุ้มสีแดงเป็นหลัก แต่ว่าปีที่แล้วเราจัดสีทองแอบน้อยใจนะ ปีที่แล้วของสีทองน้อยกว่านี้อ่ะ ไปดูไปดูไปดู แล้วก็แบบนี่สีขาวเงิน ก็เลยรู้สึก inspire มากว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะจัดสีขาวเงินดีกว่า สวย จัดสีดำให้ชาโคไหมชาโคนี่ชาบูนี่ใคร นี่ใคร เนี่ยคนนี้ใครเนี่ยคนเนี้ย <gasps> พี่บู โอ้โอ้ฮัลโหล <laughs> คือสีเงินฟ้าก็มีความแบบ Frozen เนาะเด็กบ้านไหนแบบบ้านไหนมีเด็กเนาะแนะนำแบบสีเงินฟ้ามันมีความ Frozen ไง น่ารัก พวงหรีดเนาะที่แบบเอาไว้แขวนที่ประตูอะไรอย่างเงี้ยน่ารักว่ะเฮ้ยแก เฮ้ยแกหรีดประตูบ้านเราจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ปะวะ ราคาก็ยิ่งใหญ่ตามเหมือนกันทุกคนแต่สวยมากอะ สวยมาก เอาละเริ่มมีคนอยากได้แล้วหนึ่งไหม
อยากได้
ชาบูอยากได้เหรอคะ สวยอะซื้อแบบนี้ก็ดีนะไม่ต้องตกแต่งเลยถ้าเกิดแบบซื้อแบบเนี้ยก็คือต้องไปแต่งเองไงต้องไปซื้อของมาแต่งเองแล้วก็แบบดอกไม้ปลอมมันไม่ถูกทุกคน หรือว่าแบบใดๆนี่ สายรุ้ง นี่ไงเห็นไหมแบ่งเป็นตามโซนสีดีอะสวย ชอบ สะดวกดีด้วยแบบเลือกเอาเลยว่าสีใครเป็นสีใคร เอ้ยอะ มีชุดเล็กๆด้วยจ้า โอ้เซ็นทรัลชิดลมน่ารักจังเลยอ่ะปีนี้จัดน่ารักมาก แต่รู้สึกว่าปีนี้อาจจะเลือกยากนิดนึงสมมติถ้าต้องซื้อต้นด้วยใช่ป่ะปีที่แล้วอะทุกคนเขาอาจจะแบบ ประกอบต้นแล้วก็มายืนให้มันอยู่ด้วยกันแล้วเราก็จะรู้ว่าแบบชอบประเภทนี้ชอบความสูงนี้วันนี้ก็อาจจะเลือกยากนิดนึงฮัลโหล say hi ฮัลโหล นอกเหนือจากของตกแต่งต้นคริสต์มาสใช่ปะก็จะมีของตกแต่งพวกแบบโต๊ะกินข้าววันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเนาะดูดีจานชามเอยช้อนส้อมเอยอ๋อเดี๋ยวพาไปดูจานเมื่อกี้แบบผ่านจานที่น่ารักมาก ไปดูกัน เฮ้ยเราไม่ยอมอ่ะดูดีทำไมปีนี้ของสีทองสวยอ่ะแต่ปีนี้เราตัดสินใจจะสีแดงไปแล้วอ่ะรอวนมาก่อนนะไปดูจานซานตาคลอสกันเถอะไป <gasps> แกปีนี้สีทองอลังมากแม่ พี่ไอทำยังไงดีเนี่ยปีนี้สีทองสวยมากจริงๆอะ แบบของสีทองสวยมากอะ ดูดิดูดิใดๆอะอือหือ ไม่ทันแล้วล่ะ150 บาทค่ะใส่อะไรรู้ไหมเฟรนช์ฟรายแล้วก็ซอส ซื้อปะซื้อ เล็กไปหน่อยเนาะเพราะว่าเฟรนช์ฟรายขนาด XL ไม่พอก็แต่ก็ได้เฟรนช์ฟรายซอส
ใส่ขนมให้บู
ขนมให้บู โอ้ยเยอะเกินขนมบูอ่ะขนมบูเหรอจะขนมบูอีกแล้วเหรอโอ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ไว้ใส่อะไรดีอะเกรวี่ทุกคน ได้ไหมไว้ใส่เกรวี่ช็อกโกแลตร้อนได้ไหม น่ารักอะ นั่นแหละค่ะทุกคนที่เซ็นทรัลชิดลมของครบไหมของครบมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาให้ดูว่าเราอะซื้ออะไรมาบ้าง เราแยกก่อนบางอันอะเราอะซื้อมาจากออนไลน์เนอะอันเนี้ยให้ดูอันนี้เป็นร้านออนไลน์เห็นป้าว่า คุณภาพดีมากอะคุณภาพดีกว่าที่แบบเคยสั่งร้านอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นลูกค้าร้านนี้ต่อไป ถ้าเกิดว่า ซื้อทันเนาะเพราะว่าปีนี้อยากจะบอกว่าเราอะตั้งโต๊ะคริสต์มาสอะช้ามาก เพราะว่ามัวแต่ไปเที่ยวเล่น ใช่ไหมชาบู เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอะก็เลยต้องไปซื้อของที่เซ็นทรัลชิดลมเยอะหน่อย ที่เซ็นทรัลชิดลมนะมันดีตรงที่แบบมันจะมีของเป็นแบบว่าเป็นเซตเซตอย่างเงี้ยไว้ เราก็คือไม่ต้องคิดมากใช่ไหมแบบว่าอยากได้อันไหนก็คือ เป็นเซตเซตน่ารักน่ารักได้เลย แล้วก็ ตรงตามสีตามธีมสูงสุด เดี๋ยวเรามาจัดกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าแบบ ถ้าเกิดว่าหาแม้กระทั่งแบบหาต้นไม้หาอะไรเงี้ยก็คือไปที่เซ็นทรัลชิดลมได้เขามีตัวอย่างต้นไม้ใช่ไหมเราก็แบบซื้อที่นั่นได้ แล้วก็
ต้นนี้ที่ก็ซื้อที่นั่น
ใช่ต้นนี้ก็ซื้อที่นั่นซื้อตั้งแต่ปีก่อนเนาะแล้วก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือ ตอนที่เราแบบจัดของคริสต์มาสจัด ornament ทั้งหมดอะขึ้นต้นแล้วใช่ไหมอย่าทิ้งกล่องนะทุกคนห้ามทิ้งกล่องเพราะว่าสุดท้ายเราต้องหาที่เก็บไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเก็บแยกไว้แบบเนี้ยมันก็จะแบบหยิบมาใช้งานง่าย ก็ถ้าใครจำไม่ได้ว่ากล่องไหนใส่อะไรก็ถ่ายรูปไว้ก่อนจะแกะถ่ายรูปไว้ก่อนจะแกะขึ้นต้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ปีนี้จะจัดสีแดงออกมาเป็นยังไงบ้างโอ้ยเดี๋ยวจะไปขุดภาพต้นปีที่แล้วมาให้ดูเผื่อเอามาเปรียบเทียบเป็นไอเดียว่าแบบ อยากจะจัดสีอะไรกันเนาะไปจัดต้นไม้กันทุกคน
Day of Christmas, my true love gave to me seven swans a swimming, six geese a laying, five golden rings, four calling birds.
ติดดาวแล้วค่ะทุกคน อยู่ไหมนะ ได้อยู่นะ เย้ เสร็จแล้วเหลือแบบของตกแต่งอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้น แต่ว่าประมาณนี้แหละธีมสีแดงของเราในปีนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันที่ 25 เพื่อแกะของขวัญ มีทั้งของขวัญของชาบูชาโคแล้วก็ของป๊าป๊ามามาด้วย เย้ ทุกคนค่ะ ถึงวันที่ 25 แล้วค่ะ ตึ้ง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 อุปกรณ์ในการแกะของขวัญพร้อมมาก เดี๋ยวเราแกะของชาบูชาโคก่อนเลย อยากจะอวดอันนี้เป็นอันดับแรกเลยอ่ะ มันเป็นสิ่งที่พี่ๆทีมบูแอนโคแพ็คมาให้เด็กๆจ้างจาง ของชาบูกับชาโคคนละห่อ แกะของพี่บูก่อนเลยทุกคน ไม่ได้ห่อของขวัญสวยงามมาก เพราะว่า เรารู้สึกว่าของข้างใน มีคุณค่ามากกว่า และที่สำคัญก็คือ เราไม่อยากให้มันมีขยะเยอะ เราก็เลยห่อง่ายๆ ด้วยถุงกระดาษที่มี แต่มันคือ จ้าจาง ทุกคนจะสงสัยใช่ปะว่าแบบเอ้ยมันคืออะไรไหนเด็กๆชอบกินเนื้อวัวใช่ไหมก็คืออยากจะบอกไว้เลยเมื่อกี้ที่บอกก็คือพี่ๆทีมบูแอนโคก็คือเอาเนื้อวัว จางจาง พี่ๆทีมบูแอนโคคือเอาเนื้อวัวใส่ถุงจัมโบ้ไว้ให้ชาบูชาโคค่ะ ก็คือแพ็คพิเศษสุดๆสำหรับเด็กๆเท่านั้น อันนี้ฝากไว้เลยสมมติว่าใครที่รู้สึกว่า สมมติว่าใคร <laughs> ใส่ใหญ่มาก สมมติว่าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้หมายว่าแบบสินค้าข้างในอ่ะมันไม่ match กับถุงใช่ไหมแล้วอยากได้ไซส์ใหญ่พิเศษ แบบอย่างเช่นแบบอยากได้วัวไซส์ใหญ่พิเศษ หรือว่าปลาไซส์ใหญ่พิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ลองแบบไลน์มาหาเราได้นะ เดี๋ยวเราจะแบบว่าแพ็คพิเศษให้ แต่ก็คืออย่างที่บอกไงนี่มันถุงไก่ใช่ไหมแต่ข้างในเป็นวัว แต่เด็กๆก็ไม่มายดูเด็กๆสิ high five หรือยัง เออค่อยๆครับ high five good boy พี่บูต้องค่อยๆกินนะ ชาโคต้องค่อยๆกินนะครับ มาวางให้ตรงนี้อ่ะ มาถึงของขวัญชิ้นต่อไปของเด็กๆ ขอหยิบก่อนนะ กล่องใหญ่มาก ไม่ได้ห่อของขวัญอีกแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่า คนแกะกับคนห่อคือคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่อก็ได้ อันเนี้ยเราสั่งมาจากออนไลน์แหละทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอ่ะยังไม่ได้ดูคลิปพัทยาของเราใช่ไหม EP ที่เท่าไหร่นะที่ไป Cross to น่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะไปดูก่อน แล้วทุกคนอาจจะเห็นเลยว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่แบบ เด็กๆประทับใจมากกับทริปนั้น เราก็เลย ต้องสั่งมาให้เด็กๆค่ะทุกคน จังๆไม้เหรอ ไม่ใช่ ทุกคนเราต้องประกอบด้วยนะ พอจะเดาออกหรือยัง แอบแวบไปดูคลิปพัทยาได้ โอเค อุปกรณ์มีเท่านี้ เบาะ ผ้าคลุม แล้วก็ไม้ใส่จะประกอบเป็นไหมอ่ะ ทุกคนใส่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากป๊าป๊าใส่ประกอบไม่เป็นแง่เลยค่ะ เฮ้ย คือน่ารักมากเพราะอะไรรู้ปะ ร้านนี้มีป้ายแบบเขาเรียกอะไรกระดานชอล์กเล็กๆ แล้วก็แบบมีชอล์กเล็กๆอะมาด้วยอะแต่ทุกคนต้องสงสัยก่อนแหละ เธอชอล์กเอาไว้ทำอะไร เอาประกอบก่อน แง่ประกอบเป็นไหมขอลองดูซิ ทุกคนเดาออกหรือยังคะ สีเหลืองโชยชัยที่สุดผ้าแบบวัสดุอะผ้ามันไม่ได้นิ่มมากนะทุกคน มันเป็นคล้ายๆผ้าเขาเรียกผ้าอะไรอะเหมือนผ้าฝ้ายหน่อยๆหรอ แต่ว่าไม้อันเนี้ยก็เกลี้ยงดีนะ คือแบบว่าไม่มีแบบ ไม่มีเสี้ยน
Presents tied up with a string for you.
ชาบูอยากได้อีกเหรอ ชาบูอยากได้อีกเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมาประกอบอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะรีบหยิบอันนี้ให้ชาบูอีกหนึ่งชิ้นเลยครับ ทุกคนคะจากความช่วยเหลือของป๊าป๊าเราก็ประกอบให้ทุกคนดูได้แล้วนี่มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนี้คิ้วๆมากๆ แต่คือตอนนี้ชาบูสนใจไหมก็คือไม่ เพราะว่ากินขนมอยู่ แต่ว่าเป็นประมาณนี้เลยทาดา น่ารักเนาะทุกคนเป็นกระโจมน้อย เดี๋ยวค่อยให้ชาบูทดสอบว่า เดี๋ยวค่อยให้ชาบูทดสอบว่าชาบูชอบมันหรือเปล่า แล้วก็ชาโคชอบหรือเปล่าด้วย เด็กๆก็คือกินขนมแล้วจ้า อ่ะ นั่นแหละทุกคนฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปสุดท้ายของปีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าปีหน้า เย้ เดี๋ยวให้เด็กๆกินขนม อย่าลืมใครอยากสั่งอะไรประมาณนี้ก็สั่งออเดอร์พิเศษก็คือไลน์มาหาได้เนาะ ก็ฝากเอ็นดูนัทแครกเกอร์บอยสองไซส์ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะมีความขู่แย่งขนมกันนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีขนมให้ทุกคนนะครับ ไปแล้วค่ะทุกคน Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy Holiday สำหรับทุกๆบ้านเลยค่ะ ฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
No, nothing
ชาบูบ๊ายบา ย
else is the same. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day.